อ้าว ดูอะไรเหรอลิตา ตื่นแต่เช้าใช่นะ
ดูพวกบ้านโน้นนะคะ ตลกดีนะคะ
อืม
ออกวิ่งกันแต่เช้าทุกวันเลย
เดี๋ยวต้องคิดให้ออกอ่ะนี่
นี่กลับมากันละ มีถุงปลาท่องโกกลับมาอีกตามเคยอ่ะ
อ๋อนั่นบ้านในมะเดื่อ เฮ้ยบ้านนี้เขาไม่เลวนะแต่แปลกแฮะ เจ้าของบ้านเขาเป็นนักดนตรี แต่ก่อนไม่ได้เรื่องเลยกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นแต่พอมีหลานสองคนนะมาอยู่ด้วยนะนะ ย่อคนละคนเลยเอาการเอางานขึ้นนะแปลกเหมือนกันแหละ
อะไรนะชุบ
ฮะ
ยังดูเด็กออกจะตายนะ
ทำไม
แล้วลูกหนูเองล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนั่นนั่นไม่ใช่นายมะเดื่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผิดแล้ว ใช่ใช่ใช่นายมะเดื่อนี่เขาตื่นแล้วก็จะต้องโอ้ยเก้าโมงสิบโมงนู่น ถ้าอย่างนั้นนี่ต้องเป็นเจ้าหนอนแก้วแล้ว
ดอนแก้วเหรอคะ
อืม
ชื่อแปลกแปลก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครแปลกจะไม่ตาฮะ
พวกบ้านนู้นนะคะ
อืม
บ้านไหนคะคุณฮะ
ก็บ้านขวัญใจคุณไงแล้ว ก็บ้านไอ้เดือน่ะ
โอ้ยหนูลิตา บ้านเนี้ยนะ
อยู่ไหนอ่ะ
มันเป็นคนแปลกกันทั้งบ้านแหละตั้งแต่เจ้าในมาเดือนะยันเจ้าบุ้งตัวเล็กเชียวอุ้ยไอ้พวกตระกูลหนอนนี่มันแปลกๆกันทั้งนั้นละหนู
อืม
เนี่ย
สงสัยน้าน้อยจะสนใจบ้านนี้จริงๆ
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าสนใจหรอกหนูเขาเรียกว่าเอาใจใส่เลยทีเดียวแหละถ้าพลาดแล้วก็ตามมันไม่ทันใช่ไหมคุณนะ
ฮะ
นะ
ฮะฮะ
เนี่ยนะน้าได้ผจญมาเยอะเลยกับไอ้บ้านเนี้ยนะอย่างวันนั้นนะ
อืมอยู่ได้ยัง
น้ากับน้าดวงใจใช่ไหมก็แอบดูเอ๊ะเห็นมันทำอะไรกันบ้าๆบอๆน้าก็ไปยืนดูหน้าบ้าน
เข้า เอ้าไม่ได้เอา
ก็ไม่เห็นมีมันพอจะหันหลังกลับเท่านั้นแหละไอ้ราวตากผ้าหล่นมาจากชั้นบนปุ๊มาตรงหน้าน้าเชียว
อ้าว เออ
น้าได้โอ้ยตายแล้วประสาทเสียไปหมดเลยจริงๆนะบ้านนี้ทำน้าแย่จริงๆเลย ปวดหัวพูดแล้วนะยังปวดหัวไม่หายเลยเนี่ย แย่แย่แย่
อ้าว นี่ก็สวยดิพี่ชาย
อะไรกันอะไรกัน
รีบคืนกระเป๋าให้พี่สาวซะดีๆ
มาหาเรื่องฉันเหรอ เรื่องอะไร
เอากระเป๋าคืนซะดีๆนะ
เป๋าอะไร
กระเป๋าค่ะกระเป๋าตังค์หาย
เห็นไหมเอาคืนซะดีๆนะ
แกจะมาตู่แล้วแกมีหลักฐานอะไร
หลักฐานเหรอมีสิ นี่ไง นี่ไงหลักฐาน
เฮ้ยแกทำได้ไงวะเนี่ย อ่าเงียบสวยแน่
เฮ้ย
อ่าฝากไว้ก่อนนะแก
โหนึกว่าจะแน่สักแค่ไหน กระเป๋าฮะพี่สาว
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหนอนแก้วเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าคะ
คุณคุณรู้จักชื่อผม
เอ๊ะ ฉันมีอะไรผิดปกติเหรอคะ
เปล่าฮะคือผมขอโทษฮะผมมันนึกไม่ถึงว่า
นึกไม่ถึงว่าจะยังสาวอยู่ใช่ไหมล่ะลิตาเห็นเรียกพี่สาวตั้งหลายหนฉันชื่อละลิตาค่ะ
คุณชื่อละลิตา แล้วทำไมคุณรู้จักชื่อผมล่ะฮะ
เออฉัน ฉันเป็นหลานของน้าน้อยคุณนายแน่งน้อยกับคุณน้าชุบสอนไงคะ
อ๋อคุณนั่นเหรอฮะหลานคุณนายแน่งน้อย
หลานแท้ๆเลยนะคะ
ไม่น่าเลยฮะ ห่างกันมาก <laughs>
เออคุณหนอนแก้วคะ ลิตาต้องขอบคุณมากที่สุดเลยที่ช่วยเหลือไม่งั้นเราต้องแย่แน่ๆเลย ไปนะคะ
ครับ ฮะ
ดวงใจฉัน สลายเมื่อได้เจอ ดวงใจฉันเพลอยิ้มให้กับเธอ ดวงใจฉันนั้นตามเธอไป ฉันจึงมีแต่กายส่วนใจฉันให้เธอ ดวงใจฉัน สลายเมื่อได้เจอ ดวงใจฉันเพลอยิ้มให้กับเธอ ดวงใจฉันนั้นตามเธอไป ฉันจึงมีแต่กายส่วนใจฉันให้เธอ ดีดีดี ดีดีดี
Do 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 do.
ดีดี ดีดี ฉันจึงมีแต่กายส่วนใจฉันให้เธอ ดวงใจฉันสลายเมื่อได้เจอ ดวงใจฉันเพลอยิ้มให้กับเธอ ดวงใจฉันนั้นตามเธอไป ฉันจึงมีแต่กายส่วนใจฉันให้เธอ ดวงใจ
Do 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 do.
ดวงใจ
Da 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 da.
ดวงใจ
Da do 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 do.
ดวงใจ
ได้
แก้วแก้วเห็นกลองมั้งป่ะเอาให้หน่อยดิ
กิน
แก้วเห็นกลองมั้งเปล่า แก้ว ไอ้นี่เขาเป็นอะไรไปเนี่ย
สอนรักปักทั้งคู่หัวใจพอดีเชฟ
สอนรักปักขั้วหัวใจเหรอ เอ๊ะ ท่าทางจะเป็นลำดับนะเนี่ยนี่เขาเป็นมานานยังไงเนี่ย
อาการเนี้ยเหรอคะ
เออเนี่ย
เป็นมาตั้งแต่สิบโมงอ่ะตอนไป จ่ายตลาดนะเปิดตลอดเลย
นี่สงสัยไปตกหลุมใครเขาดักเอาไว้สิท่าเนี่ยฮะ เออ
นี่เขาจะไปไหนนานไหมคะเนี่ย
นานเนินอะไรกันสักพักก็หายไปเองของแบบนี้เป็นเองหายเองแต่พวกเราต้องช่วยดูกันหน่อยนะบุ้งไปเอากลองมาให้นาสิไป
ว่า เราอีกแล้ว
นี่นะคะน้าน้อย ถ้าไม่ได้หนอนแก้วนะคะ ลิตายังไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะอาจจะไม่รู้ตัวว่าโดนล้วงกระเป๋าด้วยซ้ำ
ตายแล้วแล้วแล้วนี่หนูตกใจบ้างหรือเปล่าฮะตกใจบ้างหรือเปล่าโถแล้วเนี่ยน้าก็ไม่ดีเอ๊ะปล่อยให้หนูไปเบิกเงินคนเดียวอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ดีนะไม่เป็นอะไรก็ไปอีกโอ้แย่
ใช่ผมก็บอกคุณแล้ว
คุณมาบอกอะไรอ่ะก็คุณนั่นแหละก็ฉันบอกแล้วให้คุณไปกับหลานให้คุณไปกับหลานไปเบิกเงินกับหลานฮะคุณก็ไม่ไปอ่ะ
อ่า อืม
เงินเอ้ยแล้วแล้วนี่เงินอยู่ครบเปล่าฮะลิตาเงินอยู่ครบเปล่าฮะครบไหมครบไหมครบครบนะ
ฮะ ฮะ
ครบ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 
ครบนะ
โอ้โหแม
นึกว่าจะเสียเงินซะละ
่
แล้วนี่หนูตกใจมากป่ะจ๊ะเนี่ยฮะ
โอ้ยไม่หรอกค่ะสนุกดีออกตื่นเต้นจะตายไปผู้ร้ายเนี่ยก็ตัวเบ้อเร่อเลยหนอนแก้วตัวนิดเดียวสู้กันใหญ่เลยผู้ร้ายนะคะตอนแรกอ่ะมันเตะหนอนแก้วแล้วก็จะกระเด็นไปละหนอนแก้วไม่เป็นอะไรเลยตอนหลังมันต่อยอีกสองหมัดค่ะ
อ่า อืม
หนอนแก้วก็เฉยอีกนี่ไม่รู้ทำได้ยังไงอ่ะไม่เจ็บตัวด้วย
เนาะ
นี่เด็กคนนี้ไม่เลวนะเนี่ยนะ เห็นหน้าจืดๆนะ
แล้วคุณเนาะ
แต่มันเป็นคนมีวิชานะเนี่ย เอ๊ ถ้าจะต้อง ไปขอฝึกวิชากับเจ้าหนอนแก้วสักทีนะ ชักจะฟิตแล้วนะมันจะต้อง มันต้องมีวิชาดีๆนะ อย่างเงี้ย เป็นไงเป็นไงน้าพอจะไหวไหมฮะเข้าท่าไหม อุ้ยอ้าวอ้าวโอ้ย โทษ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 โอ้ย
แก่
อ๋อ
พอไหวค่ะนะชุบ
อ่า
มีแววมากเลยค่ะ
อ่า
แก่แล้ว
นี่คุณก็ลองไปหัดพร้อมกับผมนี่แหละ
คุณอู้ตายแล้วคุณทำไมเด็กแปดขวบ
อืม
น้าน้อยขา ลิตาอยากจะขออะไรน้าน้อยอย่างหนึ่งได้ป่ะ
แม่
อะไรจ๊ะ
ตุ่มซาบไปหน่อย
คือว่า ลิตาอยากจะเชิญหนอนแก้วเขามาทานข้าวที่บ้านเราอ่ะ
หืม
ถ้าไม่ได้เขาอะแย่นะคะเป็นการขอบคุณเขาอะค่ะ
หนู
เออดีนะ
ไม่ต้องไปขอบคงขอบคุณตอบทงตอบแทนอะไรหรอกของอย่างนี้มันพึ่งพาอาศัยกันใช่ไหมหนูเขาเช่าบ้านเราอยู่
ใช่ใช่
เขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณแล้วเป็นธรรมดาเขาเรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณอยู่ในทีใช่ไหมคะคุณฮะ คุณว่างั้นไหม
เออ
ฮะ
ทำนองนั้นมั้ง
ไปเปลืองเงินเปลืองทองทำไมฮะ มันไม่ใช่เรื่องเลยนี่ อะแต่ถ้าหนูคิดจะตอบแทนบุญคุณเดี๋ยวน่าจะคิดดูก่อน เอางี้แล้วกันนะ เอาเป็นว่าแทนที่น้าจะเก็บเงินค่าเช่าบ้านตอนสิ้นเดือนน้าก็จะยืดให้บ้านนั้นเป็นอีกสามวันหลังสิ้นเดือนแล้วค่อยไปเก็บดีไหมคะคุณดีไหมหนูลิตาดีไหมฮะ
โอ้ยอดมากเลย
ดีออกนะ
ดีมากเลยแหมเข้าทีทีเดียว คุณกรุณาเขามากเลยอ่ะ
ดินสอ กลิ่นมะนาว เป็นไงนี่เพลงเนี่ยนะนะแต่งไว้สำหรับโฆษณาดินสอกลิ่นมะนาวสำหรับรับภาคฤดูที่เปิดใหม่ของการศึกษาหน้าเป็นไงใช้ได้ไหม
แค่แด้ฟังก็เข็ดฟันจะตายแล้วนะเดือ
เอองั้นเอาอีก <laughs> ดินสอ กลิ่นมะนาว
หวัดดีค่ะนะเดือ หวัดดีจ้ะบุ้งดักแด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอ๊ะ โทษครับเราเรารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเปล่าแล้วค่ะไม่เคยพบกันเลยแต่ลิตาอยู่บ้านของคุณน้าเน่งน้อยกับคุณน้าชุบสอนนะคะ
อ๋อเลยปีหน้ารู้จักเราหมดเลยอ่ะเชิญนั่งครับเชิญ
ขอบคุณค่ะ
พี่คะชื่อเสียงของบ้านเราอ่ะไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ
พี่เข้าใจค่ะ แต่พี่กลับว่าบ้านหนูน่ารักกันทุกคนเลย เออพี่ชื่อละลิตาค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นมีอะไรพิเศษที่จะให้ผมรับใช้ไหมครับคุณละลิตา
คือ เรียกลิตาเฉยๆก็ก็ดีกว่านะคะ
ลิตาลิตา
เออ ลิตาอยากจะพบคุณหนอนแก้วนะคะ
อ๋อนอนแก้วเหรอฮะ เอ้าใครไปตามหนอนแก้วแล้วคนที่อยู่หลังบ้านนะฮะ ไปไปสิไปตามหนอนแก้วเขา เอ้า
เออคือลิตาจะมาขอบคุณเขานะคะเพราะว่าเขาช่วยไว้ไม่ให้ลิตาโดนล้วงกระเป๋าค่ะ
อ๋อวันเสาร์ใช่ไหมคะวันเสาร์
ค่ะใช่ พบได้ไหมคะ
อืม
เอาเอาเอาไปไปตามหนอนแก้วมาเร็วเข้า
มาสิได้ไปก็ได้
เรียกผมนะนะเดือ อุ้ย
สวัสดีค่ะหนอนแก้วเออคือลิตาจะมาขอบคุณเรื่องเมื่อวันก่อนนะคะอยากจะเลี้ยงข้าวหนอนแก้วสักมื้อหนึ่ง
เลี้ยงข้าวผมนะฮะ
ค่ะ
น้าเดือฮะ ผม ผมไปได้ไหมฮะ
ไป
ไปได
ได้สิ
้ สิ
งั้นงั้น ผมไปก่อนนะฮะน้าเดือ ไปแล้วนะบุ้ง ไปแล้วนะแด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้าเดือ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
รีบไปนะจ๊ะ
เลี้ยงเลี้ยงข้าวผมนะ
กลิ่นวันดาว
ถึงว่าหนอนแก้วอาการหนักเลย เออแล้วนั่นเดือคะ หนอนแก้วเขาจะเปิดไปอีกนานไหมคะ
เอออันนี้นาไม่รู้แฮะ แต่สงสัยเขาคงจะเปิดไปอีกนานนะเราต้องลำบากพอสมควรทีเดียวล่ะ
หนอนแก้วคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ฮะฮะ อร่อยอร่อยมากเลยครับ
ลิตาไม่เห็นค่อยทานเลย
ผมผมอิ่มทิพย์ฮะ
อืม ที่จริงนะลิตาอยากเลี้ยงที่บ้านมากกว่านะเนี่ย
แต่คุณนายนั่งน้อยไม่ยอมใช่ไหม
เดาถูกเป๋งเลยค่ะทานสิคะ เออที่จริงลิตาก็มาบ้านน้อยทุกปีเลยนะ ทำไมไม่เห็นเคยเจอพวกคุณเลย
คือน้าเดือเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนมั้งฮะแล้วก็ผมกับเด็กๆอ่ะเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสามสี่อาทิตย์เองครับ
มิน่าล่ะ รู้ไหมคะมาบ้านน้อยคราวนี้นะลิตาสนุกที่สุดเลยล่ะ อืม เดี๋ยวว่าล่วงเกินเลยนะคะ คือว่าน้าน้อยอ่ะเล่าเรื่องบ้านคุณให้ลิตาฟังทุกเรื่องเลยละเอียดยิบ เลยรู้สึกว่ารู้จักกับบ้านคุณมาตั้งนานนาน
ที่จริงอ่ะพวกเราก็ร้ายจริงๆนะครับ
อืมลิตาเคยแอบส่องกล้องดูพวกคุณเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะตอนเช้าๆอ่ะ อยากออกมาวิ่งด้วยจังค่ะ
วิ ก็ดีเลยสิฮะลองดูไหมล่ะฮะแก้เซ็งอ่ะคือทุกเช้าอ่ะที่บ้านผมต้องวิ่งออกมาซื้อปลาท่องโกกันทุกวันเลยฮะพรุ่งนี้ลิตาวิ่งกับ พวกผมเอาไหมฮะ นะฮะ
อืมก็ดีค่ะ
จริงนะฮะ
ดวงใจฉันสลายเมื่อได้เจอ ดวงใจฉันเพลอยิ้มให้กับเธอ ดวงใจฉันนั้นตามเธอไป ฉันจึงมีแต่กายส่วนใจฉันให้เธอ ดวงใจฉันสลายเมื่อได้เจอ ดวงใจฉันเพลอยิ้มให้กับเธอ ดวงใจฉันนั้นตามเธอไป ฉันจึงมีแต่กายส่วนใจฉันให้เธอ ดีดีดี ดีดีดี
ดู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 
ดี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  ฉันจึงมีแต่กายส่วนใจฉันให้เธอ ดวงใจฉันสลายเมื่อได้เจอ ดวงใจฉันเพลอยิ้มให้กับเธอ ดวงใจฉันนั้นตามเธอไป ฉันจึงมีแต่กายส่วนใจฉันให้เธอ ดวงใจ
ดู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 
ดวงใจ
ดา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 
ดวงใจ
ดาดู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 
ดวงใจ
ก็เขาบอกว่ามันมันลืนอ่ะเขาจะกลับที่บ้านอ่ะ
อะอะไรนะ
อะไรหนอนแก้วไม่รู้เหรอ
กลับบ้าน ผม ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆ
รู้ไหมมาบ้านน้อยคราวเนี้ยพี่ตาสนุกที่สุดเลย
อยากรู้ความในใจของเขาจริงเลย แต่ที่ ปุ๊บเฮ้ย คุณลิตาจะคิดถึงผมบ้างไหมครับ
คิดถึงค่ะ จะคิดถึงหนอนแก้วตลอดไป จะคิดถึงหนอนแก้วตลอดไป
ใช้เวทมนต์นี่ไม่ดีเลยนะ ปุ๊บเฮ้ย
เอ้า เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคะ
เออคือ จะจะคิดถึงผมบ้างไหมครับ
อ๋อ คิดถึงสิคะ คิดถึงทุกคนเลยด้วยนัดเดือ แด้ บุ้ง แล้วก็แก้ว คิดถึงมากเลยติดใจตอนสู้กับพวกวัยรุ่นน่ะ นี่ถ้าไปเล่าที่บ้านเขาฟังนะคะ เขาต้องอยากเห็นตัวแน่ๆเลย
เหรอครับ
ค่ะ เป็นไรไปคะ ไม่สบายหรือเปล่า
ไม่ฮะผมผมสบายดีครับ
เออแก้ว นี่ตาอยากจะถามอะไรแก้วสักอย่างหนึ่งได้มา
ได้ฮะถามเลยฮะ
คือทำไมแก้วถึง ไม่ไม่ทำตัวเหมือนคนอื่นน่ะ หมายความถึงว่า เรียนหนังสือหรือทำงานบ้างอ่ะ
ผมอะมีงานที่ซึ่งจะต้องทำงานซึ่งคนหลายคนไม่เข้าใจ รวมทั้งตัวคุณด้วยอ่ะ ผมอะอยากจะเป็นอย่างคนธรรมดากับเขาบ้าง จะได้มีอดีต มีอนาคต แต่ผมมาเป็น ไม่ได้หรอก ผมมันมีแต่ปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับ
แล้วมีความสุขเหรอคะ
ครับ ตอนนี้มีความสุข
ลิตาคงต้องลาที่นี่ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
แต่ถ้าหนอนแก้วมีอดีตเมื่อไหร่ อย่าลืมใส่ลิตาเข้าไปด้วยนะ
ครับ มันจะต้องเป็นอดีตที่มีค่ามากที่สุดสำหรับผมเลยครับ
วันเนี้ยพี่ลิตาก็จะกลับบ้านแล้วนะคะน้าเดือน้าเดือทนกินกาแฟเฉยๆไปอีกวันนึงนะคะ
ถึงเขากลับไปนะถ้าเรื่องมันยังไม่ลงเอยยังไงนะเราก็ต้องหัวโตเหมือนกับไอ้ไอ้ถั่วงอกที่เจ้าบุ้งผัดให้เรากินเมื่อวานเนี่ย
เบื่อผู้ใหญ่จัง บุ้งไม่อยากจะเห็น ตกหลุมรักใครเลย
เรามันยังเด็กอยู่ไว้รอสักพักหนึ่งเถอะ
นั่นเดี๋ยวฮะ คือปาท่องโก๋หมด มีแต่โรตี พอไหวไหมฮะ
ดีสิดี
โรตีฮะ
ดีดีไหวที่ไหวตลอดเลยล่ะ เออ เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าเขาหายแล้วเนี่ยนะ
หายแล้วอะไรคะน้าเดือพี่ลิตาไปทั้งทีน่าจะเสียใจทำไมถึงดีใจได้อะ หรือว่าหนอนแก้วไม่ได้รักพี่ลิตาโอ้ซับซ้อนจริงๆนะเดือ
อย่างนี้นะเขาเรียกว่าเรื่องของใจ ใครไม่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยไปไม่ถึงเขาหรอก